สวัสดีนะคะเจอกับคุณป้าสายเปรี้ยวอีกแล้วค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมาชมบรรยากาศนะคะ วันนี้เราจะ ผ่านสะพานเดนมาร์กนะคะ ระยะทางสะพานเดนมาร์กสองฝั่งนะคะ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะคะ จะระยะทางทำสะพานประมาณ 25 กิโลนะคะทุกคนเรามาดูกันนะคะ โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะ กับบรรยากาศดีๆนะคะ หาดูยากมากนะคะทุกคน ถ้ามาแล้วถ้าไม่เจออากาศดีๆ ก็ไม่ได้ดูนะคะเราต้องอากาศดีๆด้วยนะคะ โอเคนะคะ ไปดูนะคะ บรรยากาศ ลอดใต้สะพานนะคะ ลมแรงมากๆเลยนะคะทุกคน ลมแรงมากๆค่ะ แรงมากๆทุกคนก็ยืนดูนะคะ ยืนดูสะพานกันนะทุกคนก็ยืนดูสะพานกันนะคะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ สะพานมาแล้วค่ะ โอ้ดูสิคะดูนี่เดี๋ยวนะคะดูหลังคานะคะดูหลังคาเฉียดโอ้โห my god เอ้ย นะคะสะพานข้ามสะพานนิดเดียวเลยนะคะ สุดยอดเลยนะคะ ข้ามนิดเดียวเองนะคะ เหมือนลอยเลยนะคะเหมือนลอยนะคะเหมือนตัวสะพานลอยเลยนะคะดูสิคะ เฮฮากันมากเลยนะคะ เหมือนสะพานลอยเลยนะคะ ก็แรงแรงนะคะทุกคน โอเคนะคะขอบคุณนะคะ เราจะหาคลิปดีๆสวยๆมาฝากทุกคนนะคะทุกคนฮาเด ค่ะ สั้นไปหมดเลยนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมา ผู้ประสบภัยนะคะโอ้โหแรงมากๆเลยค่ะ อยู่กลางทะเลนะคะระหว่างสะพานข้ามเดนมาร์กนะคะ จะปลิวนะคะทุกคน จะปลิวแล้วค่ะโอ้โห นะคะ ดูสิคะ โอ้ได้คลิปดีๆนะคะทุกคน ได้คลิปดีๆ ดูสิคะ ดูเรือนะคะ